สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ปรับค่าน้ำกันนะครับ ปรับค่า pH อันนี้ก็ไล่มาจากตรงนู้นนะครับ เราจะทำไปทีละสี่กล่อง เพื่อที่จะไม่ให้ เราหลงนะครับเราตักน้ำเปล่าน้ำน้ำในกล่องนะครับขึ้นมา เสร็จแล้ว เอาตัววัดค่านะครับ วัด pH จุ่มลงไป อ่านค่าก่อนนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ตรงนี้ ปล่อยให้เครื่องนิ่งก่อนนะครับ อ่านได้ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เราจะปรับให้อยู่ในย่าน ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ อันนี้ผมจะใส่ไป ใส่กรดไนตริกนะครับ ไปครั้งละ หนึ่งซีซีก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ไม่ลงเยอะไม่โดดลงไปเยอะนะครับ ใส่แค่หนึ่งก่อน ถ้ายังไม่ได้เราก็ปรับเพิ่มอีก เราดูดกรดไนตริกนะครับ มาใส่ใส่ลิงก์แล้วเราก็ ใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆปรับทีละหนึ่งหรือสองนะครับ แล้วแต่เรา อันนี้ใส่ไป อันนี้ผมใส่ไปสองเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในย่าน เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ตามสัดส่วนนะครับ เดี๋ยวลองดู เสร็จแล้วเราใส่น้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ คนน้ำ ให้กรดไนตริกเจือจางลงไป แล้วเราตักน้ำใส่ที่ตวงนะครับ ขึ้นมาวัดใหม่อีกรอบ วัดค่าน้ำอีกรอบนะครับนี่เราหย่อน ตัววัดค่าลงไป นี้ลงไปนะครับ หกจุดศูนย์ ละ ดิ่งลงไป อันนี้ผมใส่เข้าไปสองเลยนะครับ ถ้าหากว่ามัน เกินนะครับ จริงๆคนจะไล่ใส่ทีละนิดนะครับ อันนี้อยู่ ห้าจุดหก ห้าจุดห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าลงมันต่ำลงไปอีกผมจะ เพิ่ม คือเอาน้ำเปล่ามาจางออกอีกสักนิด ถ้าเกิดเกินเรทนะครับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ให้อยู่ในค่าประมาณนี้ อันนี้ลงไปแล้ว แสดงว่าผมใส่ปรับกดเยอะเกินไป ตัวนี้กดลงไปอยู่อ่านค่าได้ ห้าจุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปนะ อันนี้ในกรณีที่เรา เติมเกินลงไปนะครับ ค่าน้ำมันเกิน เสร็จแล้ว คนใหม่อีกรอบ แล้วเราก็ตักน้ำมาวัดใหม่อีกรอบนะครับ ผมเติมน้ำเปล่าเข้าไปเพิ่มอีก หนึ่งลิตรนะครับ ตอนนี้ ค่าที่อ่านได้คือ ห้าจุดเก้า หก แล้วนะครับ อันนี้ถือว่า เป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จริงๆควรจะเติมทีละนิดนะครับ อันนี้ เติมเกินไปนิดนึง อันนี้ปรับได้ค่าได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะ ถือว่าเสร็จสิ้นเราก็ทำอันต่อไปได้เลย ครับ เราก็ไล่แบบนี้นะครับ ตักน้ำขึ้นมาวัดค่าดูก่อน ถ้า ขาดมากน้อยเราก็ปรับเอาทีละนิด เดี๋ยวดูตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตักน้ำเปล่าขึ้นมา วัดค่านะครับ เติมเข้าไป เติมเข้าไปหนึ่งก่อน หกจุดเจ็ด หกจุดเจ็ดเติมเข้าไปแค่ครึ่ง เสร็จแล้ว ก็คน มันจะไปเสียเวลาอยู่ถ้าเราเติมเยอะเราต้องเพิ่มน้ำนะครับถ้าเราปรับเยอะ อันนี้ผมเติมไปครึ่งซีซีลงมาอยู่ ห้าจุดหก นี่ก็ถือว่าได้นะครับได้แล้วก็อันต่อไป นะครับ เราทำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆตาม ที่เราปลูกไว้นะครับก็วิธีการปรับค่าน้ำปรับ พี เอช นะครับ ในแต่ละวันก็ทำแบบนี้ ถ้าปลูกเป็นจำนวนกล่องอย่างนี้นะครับกล่องมันเยอะมากก็เราจะสามวันสี่วัน ต่อครั้งก็ได้นะครับสามวันครั้งสี่วันครั้ง แล้วแต่เรานะครับ มันไม่เหมือนระบบที่มีกล่องอ่ามีบ่อใหญ่ๆอย่างนั้นอันนั้นเขาปรับสี่ห้าบ่อเขาก็ทำเสร็จได้ทุกวัน อย่างนี้ ถ้าหลายร้อยกล่องก็ควรจะ สามวันครั้งสี่วันครั้งก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนั้น ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ